ทั้งวันถึงพรุ่งนี้เลยมาดิเอามา
อ้อ
เฮ้ยมาได้ไงเลย <laughs> ไอ้ส้นตีนเฮ้ย มึงจะมาประชดากันทำไมทั้งสองทีเนี่ย
Don't you think it's perfect and the feeling's worth it when we're getting down, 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 down?
เอา8-2เฉย
เอาอยากเล่นอะไรถ้า
ได้หมดได้หมดได้หมด ผมรู้สึกเครียดกับ Minecraft กว่าจะลงหมดได้เดี๋ยวคอมเองก็พัง <laughs> ผมนอนแล้วนะครับเอ้านอนแล้วเหรอ
ไปก่อน
นอนเร็วจังโอเคครับฝันดีครับฟุก
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ชนะแล้วกูลืมกด เอฟเฟกต์เลยอ่ะไอ้เหี้ยชนะมันต้องกดเอฟเฟกต์นี้ด้วย
อืม
อืม
<laughs> สนุกบันเทิงกันเลยแต่ละคน
เบื่อ
คุณเหนื่อย
เอาเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณไม้
โอ้ my god หนึ่งสองสามสามคนโอเค
อะไรคือสามคน
เฮ้ยเพื่อน
เฮีย
อ๋อแม่หมอ
มีแมลงสาบสามตัว
เอาดีเฮีย
สนุกเขาแหละ
สนุกบันเทิงเลยทีเดียว
อ๋อ
น้องบอสซ่า
สนุก
มันเป็นไผ่น้องบอสซ่า
เป็นคุยอะไร
ไปไม่ลงบทนะ
ไม่ต้องจ่าย
โน้ตบุ๊กมันพังไปแล้วเหลือแต่มือถือเดี๋ยวมือถือเองก็พัง
จะไปแช่ง
ลงไปด้วยดิ
จะไปแช่งมันทำไม
สวัสดีคนดู3คนนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ไม่แย่
ไม่แชร์
นะ ไม่แชร์ไม่แชร์โดนโกรธอ่ะ
ไม่แชร์ ไม่แชร์ด้วย
เข้าไอดีเด็กไม่ได้สงสัยบินไปแล้วไอดีเด็กบินยังดีกว่าไอดีหลักนะครับผมว่า
ฮัลโหลไม่
ขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะครับ
นี่หลังบินที่เรียบร้อยเลย
โอเค
เติม4,000เฮียกูนั่งรถ
ไม่พังหรอกอันนี้ ไม่มีเกมเถื่อนเอ้ยใครจะไปรู้ ป๋ามาแล้วสวัสดีครับนุ
อย่าลากมา อย่าลากมาหากู
ไม่ไลค์ไม่แชร์กดยกเลิกติดตามงั้นเอาไว้เจอกันใหม่ครับ
ไม่ยื้ออะไรเลย
<laughs> ป๋าเล่นเก๋เป็นหรอไม่เป็นครับกะจะเปิดวาร์ปนี่อย่างเดียว
กูละ
ขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะครับ เอาแม่มดสาวตายห่าไปแล้ว อุ้ยอีเหี้ยอีคอยืด คอยืดกับตัวอะไรวะ
อะไรเนี่ย
เรื่องกับ
โอ้มึงมาทำไมอะไรควาย เออ แม่มึงเอ้ยคือหูวะ บักปอบนี่คือหูวะ
แล้วดูมันมา
บักปอบนี่คือหูวะ
อ่า เชียว
ปอบนี่เก่งแท้ โอ้ยบักปอบนี่แม่งมึงเอาอีกแล้ววะ
โอ้มีคนโยนเกมไปหนึ่งว่ะเป็นคนชักฟัก
อ่ะกูเปลี่ยนเครื่องปั่นก็ได้ไอ้สัตว์อ้าวเฮ้ยไอ้น้องบอสซ่าแม่งหลุดเกมไปแล้ว
ก็ใช่
ป้าเล่น Battlefield โชว์หน่อยโอ้ไอ้เหี้ย90 จิกะไบต์ไอ้สัตว์ใครจะโหลด
อืม
ถึงความจำกูจะ2 เทราไบต์ก็เหอะ ว้าว ใครขำอยู่แถวนี้ไว้สัตว์
อ๋อ
เอาไอ้กระลอกขำเหรอ ไอ้เหี้ยกระลอกแม่งอยู่เฉยๆไม่อยู่แม่งขำด้วยสัตว์ เรารู้สึกว่าเราจะสบายสายชิลซะเหลือเกิน ทำไมไม่มีส้นตีนของผู้ล่ามาหาอะไรกันเนาะ
อยู่กับน้อง
ไอ้สัตว์มึงจะว่ามันเดี๋ยวมันก็มา
เอาไอ้เหี้ยกูพูดถึงแม่งตุ๊บตับเลยไอ้เหี้ย
บอกแล้ว
ไม่ต้องมา ไม่ต้องมารักกู ไอ้เหี้ยแล้วตามกูด้วยไอ้สัตว์ มึงไม่มีคนอื่นจะตามแล้วไงฮะกูถามดิ
อืม
ไม่เอา
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ประสิทธิภาพสูงสุดโอเค
เออ แม่มึงเอ้ยตายห่าแล้วกู <laughs> ไอชิบหาย มาดิครับมาดิครับมาดิครับเออ เรื่อยๆครับ พรุ่งนี้เช้าอะครับพรุ่งนี้เช้าอะครับแม่งเอ้ยกูมาได้ไงเนี่ยโอ้โหสัตว์
อืม
ไอ้สัตว์ ไอสัตว์เอ้ย
ป้าล้มไปกับน้องอย่า
แม่งหนีเสือป่าจระเข้ชัดๆ
ป้าล้มไปกับน้องอย่าน้องเป็นน้องบอดอ่ะ
ไม่ลูกหนูต้องมาเจอเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเหมือนปลาวิ่งไปพอดีบอกให้เพื่อนอะ
ก็คนนั้นน่ะน้องเอง แล้วน้องก็ล้มพร้อมกับป้าแล้วแหละ ลากกระเทียมมาทำไม
แล้วหนูพามันมาตรงนี้ทำไม
ไม่
โอ้ยชิบหาย
ป้าเอ้ย
ตอนนี้ยังไม่มีใครมาช่วยใช่ไหมเดี๋ยวกูเปลี่ยนเพลงได้ปะ โอ้จูบขนาดนี้จูบเก้าอี้เลยปะไหลสัตว์
เร็ว กูช่วยแล้วเด้อ ไป
อ่ะสรุปแม่งแทนที่กูจะได้เปิดเพลงกูได้จุกต่อเอาดิเอามา
แม่ สาว
เออ ทั้งวันถึงพรุ่งนี้แหละไอ้เหี้ยมาดิ
โอ้โห ปืน
ทั้งวันถึงพรุ่งนี้แหละมาดิเอามา
อ้อ
เฮ้ยมาได้ไงเลย <laughs> ไอ้ส้นตีนเฮ้ย มึงจะมาประชดากันทำไมทั้งสองทีเนี่ย คือกูยอมวีเลยสัส
หลัง
เป็นอะไร
ไอ้เหี้ยกูรั่วแล้วสัส
วีสอง ลาก่อนเพื่อนรัก กูจะไม่เชื่อ
กรุณาอ่าน
ไอ้สัสเฮ้ยกูคนโลกเลย
โอ้ my
แบบออกเสียง
โอ้ my god ไปดีกว่าไม่ช่วยละตายซะสองคน
กรุณาอ่านชื่อดิฉันแบบออกเสียง
เป็นคุยอะไร <laughs> เป็นคุยอะไร
มีอะไร
ขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะครับ
ไม่เฮ้ย
โอเคมาอ่านคอมเมนต์ต่อสวัสดีคนดู6คนนะครับ
อ่า
เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้ปาด้วยนะครับ
เออ
ผมโหลดนะโหลดมาเข้าไม่ได้เสียเวลาชีวิตที่เฮี้ย เห็นไหมเองก็โหลดอยู่ดี จับปิ้งกินเนื้อเลยวัดจับใครปิ้งกินเนื้อครับคุณไหม จับใครเอ่ย
โอ้แหม่ เปิดเพื่อ
เพื่อ
ทำไมไม่รัก ตั้งแต่แรก
ป้าคิดถึงเพื่อพี่กวางเมื่อวานไหมไม่อยากคิดถึงมันเลยเป็นตัวเดียวที่มันเข้ามานานแล้วป้ายังแก้ทางมันไม่ได้เลยลูก
ฉันก็วิ่งอยู่แถวนั้นแหละ
เราควรจ้ากู
ขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะครับ
กู ว่าจ้ากูนึกว่าน้องบอนไซ
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
ขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะครับเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับหรือเข้ามาดูเฉยๆก็ได้ดีใจแล้ว คำบอกเลิกยอดนิยมเขาเราเลิกกันเถอะเราต่างกันเกินไปเราถามกลับไปว่ายังไงเขาตอบเรามาว่าเราเป็นผู้ชายเธอเป็นผู้หญิง
อ่ะ อืม
โอ้
โอ้ยก็ไม่มาเปลืองเครื่องให้กูเนาะ
ไอ้สัตว์เอ้ย ได้เหรอวะ
เป็นไง
ได้เหรอเออได้เลยเนาะ
โอ้
โอ้
สรุปแม่งตี้กูมีใครตายบ้างยังไม่มีใครตายเฮ้ยบันไซแม่งกำลังจะตามมาติดๆแม่บันชัยตามพี่ชายมาติดๆเลยเชียว
ไอ้เหี้ย
ปาแม่งเล็งคนที่ล่ากาลาเทียใส่แล้ว
เออ ลากเพื่อนกัน
กูปวดหัวอยากตายงั้นเอาก้อนหินทุบเลยลูก เมื่อกี้ใครแชร์ขอบคุณสำหรับการกดแชร์นะครับ
รู้สึกว่าเอาอยู่ดีๆเออ
เฮ้ยวันนี้คนดู9คนเดี๋ยวแม่งก็ลดเชื่อกูเหอะ <laughs> บันไซตามพี่ชายมาติดๆเลยเชียว
อ้าว เอาไปเพื่อน100%
พูดข่วยอะไรไอสัตว์แม่งเสียงแม่งกูนึกว่าอยู่ในน้ำ
ไอ้ควาย
อ่ะไอเฮียนี่เล่น
โอ้ย
แสนเงาว่าไงลูกแสนเงาว่าไงลูกแสนเงาโดนเปิดแล้วลูก เอาแล้ว
ลุมอยู่
แสนเงากำลังวิ่งครับตอนนี้โจ๊กโอ้โหเอาตายห่าแล้วครับไปละ
ไม่มีใครส่งเหี้ยอะไรให้กูรู้เรื่องเลย กูไม่รู้ว่าประตูเปิดหรือยังกูไม่รู้ว่าหลุมอยู่ไหน